ก็สีเหลืองก็สีเหลืองทำได้แล้ว
แล้วอันใหม่ล่ะ
ไม่มีหรอก
ตัว B
อันนู้นอะไร ดู
สีแดงกับสีแดง
ไหนสีแดงอะ
เอาลูกโป่งขึ้นค่ะ สีแดงกับสีแดง สีน้ำเงินกับสีน้ำเงิน
หนูแต่งไม่ได้อะ ได้แล้ว
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาตัว C
ดีนี่ดี พี่จระเข้เขาบอกเก่งนะ
โอ้ เก่งจังเลย ตัว D ค่ะ หยิบตัว D เร็ว
ไหนดี
น่ะ ที่แม่เลี้ยงไว้ให้ลูกอ่ะ
ไหนอยู่ไหน
ตัวนี้เลยนี่แหละ
อ๋อ ด
ตัวีนี้เลยนั่นแหละ ใส่ ต่อพี่โบโซ่ เก่งมาก
พี่โบโต้ของงานเราเหรอ
ตัว E
E E I เดเป็น
ต่ออีก
นี่เหรอ
ต่อเลยแม่เลี้ยงไว้ให้แล้ว F F ค่ะ F ก่อนไม่ใช่ อันนั้นก่อน พี่ช้างก่อน ต่อพี่ช้างก่อน
พี่ช้างก็ไม่มีหู
มีไหม
มี
แล้วตัว G ค่ะ พี่ลิงค่ะ ต่อด้วยพี่ลิงค่ะ
พี่ลิงเหรอ
จ้ะ
นะ
แล้วก็ตัวพี่โปค่ะ พี่ลิงแล้วก็ต่อด้วยฮิปโปค่ะ
ไหน
H ค่ะ
แล้วก็ต่อพี่นี่พี่ฮิปโป ก็แหละ
พี่ลิงต่อตรงพี่ลิงน้ำตาลต่อน้ำตาลสี จำได้ไหมที่แม่สอน
น้ำตาลเหรอ
ใจเย็นๆลูก
โอ้ยหนูต่อละ นี่ก็ต่อได้นะ ก็ต่อ